โอ้ ไซส์ตึงๆครับ โอ้โห โดนซะแล้ว ไซส์ใหญ่ซะด้วย โอ้ย ไซส์ใหญ่ซะด้วย โอ้ย ไซส์ใหญ่ซะด้วย โอ้ ไซส์ใหญ่ซะด้วย สวย อืม อืม